กอเอ้ยกอไก่ ขอไข่แรงเก่งเอาขอควายตรงเตงอันนี้ก็เก่งคอคนเนี่ย พ่อพวกคนต้องรวยเฮ้ย เฮ้ย
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในการ ครัวไรมึงนะครับผมอยู่กับช่องหมวยเหมือนเดิมอ่ะหมวยลี่ Channel อืมช่องผมก็วันนี้ สัปดาห์ที่สี่ป่ะ สี่สัปดาห์ที่สี่อาทิตย์สัปดาห์แรกตอนนั้นทำไก่ทอดโค้กไปถ้าย้อนไปนะไก่ทอดโค้กปลากระป๋องฟู แล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี ไก่ เค เอฟ ซี เอ่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้เป็น เมนูที่ทำกินง่ายป่ะเธอคิดว่าทำกินง่ายไหม
ง่ายนะ
เออ เมนูนั้นคือไข่พระอาทิตย์ เป็นเมนูของเออเป็นเมนูพระราชทานของอะไรนะพระเทพ อืม
พระเทพอุบลรัตน์
อืมเป็นเมนูพระราชทานที่แบบว่า ทำอะทำง่ายมากทุกอย่างง่ายหมดเลยผมว่าคลิปเนี้ยไม่ถึงชั่วโมง คลิปแรกอะไอไก่ทอดโค้กอะไรชั่วโมงกว่าปลากระป๋องฟูก็ชั่วโมงกว่าไก่ เค เอฟ ซี นี่หนักเลยสองสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงแต่ผมคิดว่าคลิปเนี้ยไม่ถึงชั่วโมงแน่ๆ
แต่ถ้าคนดูที่ดูแบบว่าทำไมเราพูดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยการทำอ่ะ แต่ว่าเราตัดต่อให้มันสั้นแล้วก็อืม
สั้นแบบเหลือแบบจากสามชั่วโมงเหลือสามสิบนาทีจากหนึ่งชั่วโมงเหลือยี่สิบกว่านาที แต่เนี้ยผมว่าน่าจะสั้นมากแต่ก็เลยแบบเกริ่นพูดอะไรก่อนก็วิธีทำไปกันเลย let's go
อันนี้คือ ตัวท็อป ที่เราจะทำอันนี้ข้าวนี้เราหุงไว้แล้วนะ
แต่อันนี้ยังไม่ได้อุ่น
ยังไม่ได้อุ่น
เพราะว่าเย็นๆน่าจะดีกว่า
แล้วก็ไข่สองใบ
สองฟองแล้วแต่ใครก็ได้ใครจะใช้ไข่สามใบหรือฟองเดียวก็ได้แล้วแต่
น้ำปลายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็แม็กกี้
แม็กกี้
รสดี
ชูรส
ชูรส มีแค่นี้เอง
ไปข้ามไปขั้นตอนการทำได้เลย let's go มาขั้นตอนการทำนะก็ ผมจะตอกไข่ ใส่ภาชนะ ใครจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่คุณแต่ผมวางตรงนี้นะเพราะว่าเป็นการที่ผมว่าสะอาดสุดแล้ว ล้างมือแล้ว นะ ครับอืม นะครับอืมล้างมือแล้ว แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันอุ้ยยุงกัดตีน ตีไข่ให้เข้ากัน ไข่ปลอมอันนี้ผมกินไข่ปลอมทุยไม่ใช่อุ้ยเป็นดะเป็นตอนนี้เป็นข่าวอยู่นะเรื่องไข่อ่ะใครซื้อไข่มากินเช็คดีๆนะ ใช่ป่ะเธอ
ใช่
ช่วงนี้เป็นข่าวเป็นดราม่าอยู่นะไข่ ก็ตีให้เข้ากันไป อ่ะพอตีคิดว่าไม่ยังไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้เข้ากันแบบว่าเต็มที่นะ ก็ใส่น้ำปลา ผมก็จะใช้ช้อนข้างหลังช้อนส้อมวัด โอเคประมาณนี้ไม่รู้อ่ะกูก็ปรุงเท่านี้
สักสองสามหยด
เออ
ประมาณนั้น
แม็กกี้นี่
หยดหนึ่งสองหยด
ไม่รู้อะแล้วแต่ใครอยากกินเค็มกินหอมกินหวานแล้วแต่
แต่อันเนี้ยถ้าเราสมมติเราปรุงเค็มอ่ะเราใส่ข้าวเข้าไปอ่ะมันจะพอดี
มันก็จะมันจะมันจะกบมันจะกบข้าวมันจะกบความเค็ม ประมาณนั้น อืมผมว่าใส่รสดีไปเท่านี้ปรุงแบบ
แล้วดีสองช้อน
เออเรียกว่ายังไงเหมือนปรุงไข่เจียว ประมาณนั้นเลยเหมือนทำไข่เจียวกินเลยแต่มันจะเป็นไข่เจียวอีกแบบหนึ่งแล้วใคร
เออฮ่าฮ่าเยอะไปเยอะไป
ใครอยากใครอยากใครอยากใส่ชูรสเยอะก็แล้วแต่นี่ผมใส่เท่านี้หัวโล้น
แนะนำถ้าใส่เยอะคือร่วงหมดเลยนะจ๊ะ
สภาพหัวกูเป็นอย่างนี้แหละ ผมขออนุญาตไปเอาช้อนมาตักข้าว มา เดี๋ยวผมไปตัดเองเดี๋ยวตัดชวบวับชวบวับไปชวบมาเอาช้อนตักข้าว ทำอย่างนี้จริงๆนะไข่พระอาทิตย์ทำอย่างนี้จริงๆนะ อ่าผมก็จะตักข้าวไปใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเอาที่แบบว่าพอดีพอดี ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันพอดีแล้ว ก็เอาเข้าที่คุณพอดีแต่ถ้าเกิดคิดว่ายังไม่พอดีก็ ใส่ข้าวลงไปเพิ่มอีกแล้วก็คนข้าวกับไข่ให้มันเข้ากัน เราคิดว่าเอาข้าวไปอีกได้ไหม
พอแล้ว
เท่านี้เหรอ
ใช่
เท่านี้นะ
เท่านี้แหละ
อืม เออเดี๋ยวมันจะไม่เกาะตัวพยายามคลุกให้มันเข้ากันนะ คลุกให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี้ย คลุกให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เอาไปกินได้เลยไม่ใช่เอาไปทอด มันเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะเธอที่แบบว่า เรียกว่าไงอะ ที่ญี่ปุ่นเขากินกันอะญี่ปุ่นเขากินข้าวไข่ดิบกับข้าวอย่างนี้นะแต่ประเทศไทยเราไม่ได้ไก่เราแบบว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรพวกนั้น มา ผมว่าจะคนให้เข้ากัน ใกล้จะเข้ากันแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวฝั่งนี้จะตั้งน้ำมันเรา
อ่าไม่ไม่อาจจะได้ยินเสียงแฟนผมนะแฟนผมไปตั้งน้ำมันรอ โอ้คันขา ยุงกัดไม่ใช่หรอก บ้านผมยุงเยอะ เธอ
ว่า
ลองมาชิมดูหน่อย
ง่า
หยอกหยอกหยอก
จริงๆมันชิมได้นะถ้าคนแบบว่า
ไม่ได้ซีเรียส
อยู่ในครัวจริงๆอ่ะ
อืมผมก็จะเอาข้าว
แต่ บางคนนะแล้วแต่บ้านนะ
แล้วแต่บ้านเออใช่
อาจจะได้ยินเสียงล้างกระทะหน่อย
แฟนผมล้างกระทะนะ ผมก็จะคนให้มันเข้าที่ผมก็คิดว่ามันน่าจะยังไม่อร่อยผมก็จะใส่แม็กกี้เพิ่มไปอีกนิดนึง เพื่อให้ความหอม หรือใครจะใส่แบบว่าอะไรที่มันหอมๆก็ได้นะเพื่อให้มันอร่อย แบบพวกน้ำมันงาอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันพายถุยไม่ใช่ละ ไปคน คนให้มันเข้ากันตีคนให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆ อืม นี่มันจะขึ้นฟูอย่างงี้มันจะขึ้นฟองอย่างงี้มันจะขึ้นฟองอย่างงี้ บายเดี๋ยวเราจะไปในครัวเลยเพราะว่าเสร็จแล้ว กระทะใหญ่ อืม เจ็ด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 อ่ะโอเคได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปในครัวเลยนะโอเคตัดไปตอนอยู่ในครัวเลย
A few moments later.
ให้ตอนนี้จะให้ผู้สาวพูด
อันนี้ก็รอน้ำมัน ร้อน
น้ำมันเดือดไม่มีนะ คำภาษาภาษาคนทำกับข้าวไม่มีนะน้ำมันเดือดไม่มีมีแต่น้ำมันร้อน
น้ำมันร้อน
รอน้ำมันร้อน
ขอแบบร้อนจัด
อืมในกล้องเห็นนั่นน่ะ มันลำ
ๆทุกคนดูบ้านเราดิ
ทำไม อะไร
น้ำจะจะถึงหน้าต่างอยู่แล้ว ให้ทุกคนดูหน่อย
อืมน้ำจะถึงหน้าต่างไอ้เหี้ยบ้านกูจะน้ำท่วมแล้ว ดูดิ
Test test test
ได้แล้ว เทลงไป แล้วก็ให้มันกระจายตัว พอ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  ให้มันกระจายอย่างนั้นแหละเฮ้ยอย่า พอแล้ว เนี่ยให้มันกระจายตัวอย่างนี้นะ ตามจริงอ่ะมันต้องเป็นวงกลมแต่แฟนผมไปเขี่ยมันเยอะเกิน
เราจะหรี่ไฟหน่อยนึง
ให้เขาทำไหม หลีหลีถูกแล้วมาข้างล่างเออ นั่นแหละ ให้เขาทำไหม อืม
กลัวมัน
ถึงฝีมือพ่อครัวอีกแล้ว
ยังไม่ต้องพลิกก็ได้นะ
ยังยังยังแต่ต้องให้ไฟมันเบาๆ
เบาไปเปล่าวะ
ไม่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 เพราะว่าไข่มันจะสุกด้วย ตามจริงอ่ะต้องใช้กระทะเทฟลอน ผมก็พยายาม หมุนไข่ไปให้มันโดนกระทะตรงที่จุดร้อนๆนะ เพื่อให้ไข่มันสุกนะ ถ้าเกิดใครทอดไม่เป็นหรือคิดว่าตัวเองทอดไม่สวย หาผู้ใหญ่มาช่วยทอดได้ อืมมีผู้ใหญ่คอยทอดได้ เออ นะหนูๆ ผมว่ามันต้องมีเด็กๆดูช่องผมบ้างแหละ อืมน้ำมันกระเด็น พอเราคิดว่าไข่มันเซตตัวแล้ว เธอต้องใช้ตะหลิวสองอัน ฮัลโหล อ่าผมจะใช้ตะหลิวสองอัน มันต้องใช้ตะหลิวสองอันจริงๆนะ มันไม่มีอันเท่ากันมาเลย โคุยเฮ้ย แล้วกูทำไงอ่ะทีนี้ อุ๊ย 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 มันจะเป็นดีแบบ มันจะเป็นแบบ มันจะสวยกว่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ย โอเคโอเคนะผมก็ได้แต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยอะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้แฟนผมปรับกล้อง เห็นไหมในกล้องเห็นปะ ไม่ใช่ปรับกล้องแบบปรับกล้องไม่ใช่แบบว่ายกขากล้องเออ ให้เห็นหน้า เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมโอเค นี่ในหน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ตรงเนี้ย ปากแตกโดนตบปากแตกพระอาทิตย์เนี่ยหน้าตาไหมสวย นี่ทำเมนูนี้ให้เด็กกินนะเห็นไหมในกล้องในกล้องเห็นจานไหม ตอนนี้อ่ะทำเมนูนี้ให้เด็กกินได้นะเธอว่าเด็กจะชอบไหมเมนูนี้
ได้นะ
อืม มะเขือเทศนี่ก็มาตกแต่งให้สวย
ถ้าแบบ
นี่ แค่นี้ คลิปนี้สั้นมาก แค่นี้อย่าให้แฟนผมชิมแบบเปล่าๆเดี๋ยวช้อนให้แฟนชิมเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวแฟนเข้ากล้องด้วย ชิมเปล่าๆชิมแค่ข้าว อ่าตรงไหนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เราแล้วแต่เธอ อ่ะ เป็นไง จืด
มันได้แต่ว่ามันต้องใส่น้อยกว่านี้
น้ำมันอ๋อหนูน้ำมันเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันอม
ขันเท้า
ได้ ได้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 
ได้โอเค
ไข่เจียวแหละ
เออไข่เจียว
ไข่เจียวแต่ว่าแบบ
มีข้าว
เออ สำหรับคนที่แบบไม่อยากอุ่นข้าวอะไรประมาณนี้
เออแต่เมนูนี้
หรือว่าเร่งรีบ
อืมได้แล้วอร่อยไหม เต็มสิบเท่าไหร่
เก้า
อ๋อโอน้ำมันหนึ่ง
อืม
โอเค โอเคครับผม มาปิดคลิป อ่ะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ นะ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปผมต่อไปนะครับผม See you again next time บ๊ายบายไปติดตามช่องมันด้วย
ผู้ชายห่วยห่วยหลงรักหญิงสวย บ้านรวยขาเรียว พอกันทีดินเนอร์ไข่เจียวเพราะน้องอยากเที่ยวโตเกียวญี่ปุ่น